วัสดีครับไร่บุญตาสวัสดีครับผม วันนี้เราจะมา พามาชมคลิปสั้นๆ กิจกรรมวันหยุด ทำเงินของเรา นี่คือกิ่งละห้าสิบบาทนะครับ กิ่ง ฝรั่งกิมจูเอาไปทำต้นพันธุ์ให้ ลูกค้าที่สั่งกันเข้ามานะครับ น่าจะหมดแล้วนะครับกิ่งพันธุ์รอบนี้นะ วันนี้ก็จะได้ได้อยู่ประมาณหนึ่งร้อยกิ่ง ที่ผมคร่าวๆดูนะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูก่อน แต่แป๊บนึงนะครับผมจะนี่นี่ นี่น่าตัดหมดเลยครับวันนี้นะดูดูนะครับนี่ น่าจะได้อยู่หนึ่งร้อยกิ่งเราไม่ได้ตอนกิ่งเล็กหรือกิ่งแขนงที่เล็กๆนะครับ เราจะตอนกิ่งแขนงที่มันลำใหญ่ๆเลยสังเกตไหมครับ เราแช่น้ำไว้ก็มีนะแบบตัดอย่างเงี้ยมันมันแห้งใช่ไหมเราก็ต้องเอาไปแช่น้ำก่อนเพราะพวกพวกนี้กิ่งมันแก่แล้วเพราะว่ามันผมตอนไว้นานแล้วครับ เราตัดไปเรื่อยครับบางทีก็ หลายเดือนหลายวันแต่ปกติประมาณสักเดือนนึงจะพอดีครับแต่นี่เราทิ้งไว้สักสองเดือนสามเดือนก็กิ่งเขาจะแก่แก่ทีนี้ น้ำในถุงก็จะแห้งใช่ไหมผมก็เลยต้องไปแช่น้ำให้มันกลับคืนมาก่อนแต่ก็ไม่ตายนะครับรอดร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างนี้แต่แข็งแรงดี ดูครับ นี่อีกฝั่งนู้นนะ ดูฝั่งนู้น นี่นี่ ก็แตกรากดีแล้วครับแบบนี้ก็ตัดไปซ้ำได้แล้วนะเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นหน้าฝนแล้วเราต้องรีบเอาส่งให้ลูกค้าด้วยครับ ลูกค้าจะได้ไปปลูก ไอ้มะพร้าวไอ้มะพร้าวผมพูดผิดไอ้ฝรั่งกิมจูของเราเนี่ยลูกเล็กๆเงี้ยผม ทำไมถึงตัดทิ้งยอมตัดทิ้งใช่ไหมมันสูงอะครับแบบสูงแบบเนี้ยเนี่ยนี่ ผมเอาไว้ตอนทำกิ่งทำไม่ทันนะครับทำทำอยู่คนเดียวเนาะทำไม่ทันเราก็ ตัดเขาลงมาด้วยเลยตัดมาก็จะต้นต้นมานี่เพียงนี้เดี๋ยวเขาแตกมาใหม่ครับแตกก็ออกลูกใหม่เดี๋ยวนี้ฝั่งนู้นเราก็จะไปตัดเหมือนกันเราตัดมาหลายหลายหลายฝั่งละจะตัดให้หมดครับถ้าเราตัดกิ่งไหนเราก็ตัดไปด้วย นะฝรั่งกิมจูเราก็เลยจะไม่มีขายที่ตลาดนะครับช่วงนี้นะ ฝรั่งกิมจูประมาณสักปีหน้านะครับปีหน้าผมก็จะไม่มีแล้วนะ แต่ปีหน้าทั้งปีอาจจะได้กินอยู่แต่หลังจากปีหน้าไปแล้วอาจจะไม่มีแล้วเพราะเพราะมะพร้าวเราโตแล้วนะครับเราก็จะ ให้พื้นที่มะพร้าวเราละ แล้วก็ตอนกิ่งขายไปเลยครับกิ่งละห้าสิบบาทแต่แต่ไม่ได้เอาไปให้แบบนี้ห้าสิบบาทนะผมมาไปซ้ำใส่ถุงดำให้ก่อน ประมาณอีกสัก ไม่ถึงเดือนนะครับก็ลงปลูกได้เลย ประมาณสักเดือนนึงไปเต็มเต็มเต็มที่ครับรากก็คงจะเดินดีแล้วเพราะฝรั่งรากเขาเดินเร็วนะครับเพราะเราตอนกิ่งใหญ่ด้วย ปกติผมซื้อมาตอนเริ่มต้นผมจะเอา ที่ได้มาจะเป็นกิ่งเล็กๆแบบนี้นะกิ่งเดี๋ยวให้ดูก่อนนะ นี่ผมลองลิตาออกนี่จะเป็นกิ่งอย่างนี้ที่เราผมผมซื้อมานะครับ กิ่งเล็กๆครับเป็นตุ้มเขาเรียกว่าเป็นตุ้มตอน แต่ของเราทำให้ลูกค้าเราทำ ทำแบบกิ่งใหญ่ๆไปเลยเห็นไหมครับ นี่ ลำแก่ๆลำใหญ่ๆใหญ่กว่านิ้วชี้ผมอีกนี่ลำใหญ่ๆลำใหญ่ๆลำใหญ่ๆเพราะว่าเราเราเอาลำแก่ไปเลยปกติเขาจะเอาลำแบบนี้ใช่ไหมตอน ถ้าต้นเดียวได้เป็นร้อยเป็นพันตุ้มครับแต่อันนี้เราทำได้สักสิบยี่สิบตุ้มก็พอแล้วเราก็ถ่ายห้าสิบแบบปลูกแป๊บเดียวออกติดลูกไปเลยติดลูกติดหมากกินผลได้เลย โอเคคลิปนี้ฝากเพียงแค่นี้นะครับไร่บุญตาของเราตั้งอยู่ตำบลภูหออำเภอภูหลวงจังหวัดเลยเดี๋ยววันหน้าหรือโอกาสหน้าผมจะพามาเดินชมหลังจากเราใส่ปุ๋ยหรือเคลียร์พวก กิ่งฝรั่งกิมจูออกเดี๋ยวผมพาเดินชมแปลงนี้นะเป็นแปลงมะพร้าวที่ยังไม่ได้ผลผลิต ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ก็เริ่มมีออกจั่นออกลูกแล้วเห็นไหมครับแต่ลูกเขาจะเล็กไม่สมบูรณ์ แต่แปลงข้างบนเราออกลูกออกจั่นเก็บมาได้สองปีละแต่นี่แปลงแปลงใหม่บางบางต้นบางที่ผมปลูกสองต้นใส่กัน มันคือการทดลองครับเราก็ศึกษาไปด้วยจะได้รู้ว่าเออปลูกหนึ่งต้นปลูกคู่ปลูกสองต้นใส่กันจะเป็นยังไงเราก็จะไม่มีความรู้ดีกว่าไปฟังคนอื่นมานะครับ เราจะไม่ได้ความรู้อะไร หานา <laughs> สู้เราทำเองกับมืออย่างเงี้ยครับเราเรารู้เลยว่าเออ หลังจากเนี้ยถ้ามันจะออกลูกหรือไม่ออกเราก็จะจะรู้เลยนะครับแต่ถ้าเราฟังจากคนอื่นบอกมาเราก็ตามนั้นไม่ได้อะไรหรอกได้แค่ได้ยินเขาฟังได้ได้ยินเขาคุยมา โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดไปเรื่อยก่อนนะครับแปลงนี้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบต้นนะครับมะพร้าวน้ำหอม ฝรั่งกิมจูประมาณ สักสองร้อยห้าสิบกอเอสองร้อยห้าสิบต้น ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ฝากเพียงแค่นี้นะครับไร่บุญตาสวัสดีครับเออ ฝากเบอร์ไว้ก่อนศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า สอง ห้า หก ไร่บุญตาของเราตั้งอยู่ตำบลภูหออำเภอภูหลวงจังหวัดเลยนะครับ ส่วนแปลงนี้เรากำลังจะทำ เป็นห้องพักหรือรีสอร์ท หรือสถานที่พักผ่อนหย่อนใจเงียบสงบ ในกลางสวนของเราเองนะ ฝากติดตามด้วยครับเราขอทำร้าน ไออาหารกับร้าน คาเฟ่ก่อนร้านกาแฟก่อน ก็ค่อยๆทำไปครับเราทุนน้อยครับทำตามน้อย <laughs> คลิปนี้ฝากแค่นี้ครับสวัสดีครับขอบคุณนะครับที่ติดตามมาจบติดตามรับฟังถึงตอนนี้ขอบคุณมากครับขอบคุณหลายๆเด้อฝากติดตามพร้อมเด้อ คลิปนี้สวัสดีครับ